ร้อยเลย ยูทเขาดูฟรี ยูทเขาดูฟรี เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดนี่ให้ดูก่อน ขอบคุณหนึ่งผลไม้จาก Tiger Never Die Tiger Never Die มาแล้ว Tiger Never Die มาแล้ว เย้ yes ฉันเป็นบ้าอะไร ฉันว่าฉันต้องสติไม่ดีแน่ๆเลย สติฉันเนี่ย สิบสี่แน่นอน เฮ้ยเอ้ยขอบคุณที่สิบปรบมือจาก Tiger Never Die ด้วยนะครับมีชื่อเล่นไหม ฉันมาแล้ว นาย on โทรศัพท์อีกแล้วนะ เจ้าไอซ์มอนเตอร์ฮึมฮึม ฮะ
คุณทำให้ฉันเกิดอารมณ์แล้วคุณก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้
ฮะฮะ ขอบคุณ Snack Eye ด้วยนะครับสำหรับสามปรบมือ แล้วใครมาอีกสามปรบมือวะ Snack Eye แหละสำหรับหกปรบมือนะครับขอบคุณมากนะครับน้องไอซ์
คุณทำให้ฉันเกิดอารมณ์แล้วคุณก็ช่วยอะไรฉันไม่ได้
หูตกแล้วหูตกแล้วไม่ยอมมาออนของหูตกแล้ว สิบปรบมือโปรอะไรนั่นนะสินะ สิบปรบมือทำปากจู ว้าย เขินมาหาแล้วพี่มี่สวัสดีครับผมปากหมูแล้วหนูก็ว่ากันแหละนะ สวัสดี user ทั้งหมดเก้าสิบห้าคนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูคลิปเมื่อกี้มีใครขออยากดูคลิปที่เขาเต้น ไอ้นี่วะ ใครนะใครนะ เพิ่งตีกันตอนหลับ ตอนอะไรหลับพี่มี่จะ งงอ๋อเพิ่งดีกัน อ่ะ เดี๋ยวเอามาเปิดไว้ฝั่งนี้ดีกว่า <coughs> เผื่อ user จะอยากดู อ้าว ยังไงล่ะเนี่ยเอามาเอามามามา เผื่อ user จะอยากดูนะคะ อันนี้เป็นคลิปที่มิมี่ไปเต้นบ้านพี่กรณ์ เมื่อตอนนู้น มันจะชัดไหมเนี่ย มันต้องไม่ชัดแน่ๆเลยอะ อ่ะ เอามา อันนี้เองที่เขาไปเต้น
เอางี้เอางี้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ดูอะไรเลยผมดูตรงนี้
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่พอดี พอดีว่าคน
บอสบอสเข้าใจว่ามันทำท่าอย่างนี้
แป๊บนึงแป๊บนึง คือมีมี่บอกว่าเพลงนี้มีมี่ไม่คล่องเพลงอะไรนะที่มีมี่เต้นลง YouTube อะ ทีมไง เนี่ยเหรอ Winkle Winkle Hello Venus เนี่ยเหรอ
ไอวีวีไอ
เนี่ยเหรอ
อ่ะ
เมื่อวานเมื่อวานเต้นมิสเตอร์ชูพี่เบนซ์
มิมี่อันนี้เหรอ
ใช่
อันนี้เหรอมิมี่ฟังหน่อยดิอันนี้เหรอ
อันนั้นแหละพี่ครับใช่
อ่ะ
เขาอยากได้เพลงเซ็กซี่ เอาใหม่เอาใหม่เริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลย สงสัยต้องไปบ้านพี่กรณ์มั้งน่าสนุกสนุกชื่อพี่ปอยเหรอ ไม่ใช่มีชื่อมิมี่ไง
We just want you to know.
อันนี้คือตอนที่บ้านพี่กรณ์นะคะ
Say a lot of my girls out there.
มีใส่ไม่เข้ากับท่าเต้นเลยจะบอกว่าเขาติ๊งตองใช่ไหม เห็นยุกยิกยุกยิกอยู่อย่างเงี้ยมิมี่เองนะ สวัสดีดีจ้าด้วยนะคะโอดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีแพทซี่ด้วยนะคะสวัสดีอเล็กซี่ด้วยค่ะ พี่กรณ์